สวัสดีค่ะ พาชมสวนอีกแล้ว ดูแตง พาดูแตง เขา ติดลูกเยอะ เนี่ย ประมาณนี้เลย ลูกชุดนี้กำลังสวยๆเลยกำลังแบบขึ้นแบบดกมาก นะ ขึ้นไปเลย เราเพิ่งจะตัด ใบเขาออกน้อยหนึ่ง ข้างบนนั้นตัดไม่ได้หรอกสูง สูง สูงแล้วตัดได้แค่นี้แหละ เนี่ย ก็มีอยู่กี่ต้น 5 ต้นเนาะ 1 2 5 ต้น แตง 5 ต้น เนี่ย เวลาเขาเป็นเป็นชุดเป็นชุดเนาะ อย่างเงี้ย ข้างล่างเราก็เก็บไปกินหมดแล้วแหละ เหลือแต่นี่ชุดนี้อีกชุดหนึ่งเนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย ดูเขาขึ้น แตง อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย ยาวขึ้นไปเลย ทีนี้เราก็เลยทำไอ้นั่นให้เขา มันสูงเกินไง มันสูงเกินเราทำไม่ได้แล้ว เราก็เลยเอาตาข่าย เอาตาข่าย มากั้นอีกรอบหนึ่ง มากั้นให้เขาไปข้างเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ไปข้างเนี้ย เพราะว่าข้างบนมันขึ้นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันหลังคาเนาะ เราก็เลยออกข้างทีนี้ เนี่ย เราทำเนี่ย เขาก็ล้มลงโน้มลงมาเห็นไหมนะ ตัวนั้นเน่ะเขาเพิ่งจะโน้มลงมาเมื่อวานเนี่ย โน้มลงมาเขาก็มือเขาก็เกี่ยวเลย อย่างนั้นเลย บางอันก็ตากออกฝั่งโน้น ที่เขาแตกกิ่งก้านมาข้างบนน่ะ เราตัดไม่ถึงเนาะ เราก็เลยปล่อยเขา ไอ้แรกๆเราตัดอยู่ หลังๆมาไม่ได้ตัดเลย เพราะว่า ขึ้นไม่สูงไม่ถึง เพราะว่าเขาขึ้นสูงไง ก็เลยไอ้กิ่งก้านที่เขาแตกออกมาน่ะ ไม่ได้ตัด ตัดแค่ช่วงแรกๆ มันสูงมันขึ้นไม่ถึง นี่นะ พอขึ้นไปอย่างนั้นเนี่ย ตัดไม่ได้แล้วสูงไป ตัดไม่ถึง ตัดได้แค่แรกๆ เนี่ยดูดิ เต็มเลย ข้างล่างก็เกลี้ยงแล้วแหละ เพราะว่า เก็บไปกิน เนี่ย อย่างเงี้ย ไม่มีละ เห็นไหม ไม่มีละ แต่ฝั่งโน้นมีอยู่นะ ฝั่งโน้นมีอยู่กำลังขึ้นไง ต้นริมอ่ะเขาเพิ่งจะโต เดี๋ยวนี้ขึ้นนู่นแหละจะถึงหลังคาแล้วเหมือนกันเพิ่งจะโต พาดูแตงวันนี้สวยงามมาก เห็นแล้ว แตงปีนี้สวยจริงๆ เนี่ย แล้วเขาขึ้นตาข่ายเนาะไอ้ที่ กิ่งไหนที่เขาเตะขึ้นใหม่อ่ะเขาก็ ขึ้นทะลุตาข่ายไปเลยนะตาข่ายที่เราทำให้ใหม่ เนี่ย เขา ก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้ มันเยอะจริงอ่ะ เยอะจริงๆดูสินะ ถือมีดถือกรรไกร เดี๋ยวกรรไกรวางก่อน กรรไกรวางก่อนนะคะ ดูฝั่งนี้ มีทั้งสองฝั่งนะไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวมีทั้งสองฝั่ง แต่ มัน ลูกไหนที่เราที่ ไม่สมบูรณ์เนาะอย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์เก็บออก เขาจะได้ มีอาหารเต็มที่ สวย สวยสวยเลยดู อย่างนั้นนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเพราะว่าเลาะแต่สวนนี่แหละ ดูความ อันนี้ของเขา แล้วทาสีบ้านเร่งทาสีบ้านให้เสร็จ ว่าจะมาตัดไอ้นั่นด้วยแหละตัดไอ้ ใบล่างของ มะเขือเทศออก ตัดใบล่างของมะเขือเทศ ดูเลย สวยเชียว ดกเลยนู่นนะ ขึ้นไปก็ดก ตรงโน้นก็เหมือนกันนะ สวยเห็นแล้วสวย อีก สักวันสองวันก็เก็บได้แล้วนะเนี่ย ใกล้เก็บได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนั้น อากาศร้อนร้อนพักนี้เขาหน้าร้อนจริงจังแล้ว อากาศร้อน อย่างนี้เลย มาพาดูมะเขือเทศ มะเขือเทศก็สูงสูงแล้วนะเนี่ยต้นเขา แต่ว่าที่เป็นลูกแล้วอ่ะก็มีแค่2ต้นเองนะ นอกนั้นก็ยังเป็นดอกอยู่เลย ยังเป็นดอกอยู่เลยเมื่อไหร่จะเป็น ติดลูกให้ก็ไม่รู้ ลูกจะโตให้ก็ไม่รู้เนี่ย สวยเลย อย่างนี้อย่างนี้ พวกอื่นก็ยังเป็นดอกอยู่แต่ ไอ้2-3ต้นนี่คือแบบว่า เรา กล้าเขา ตั้งแต่หัวปี ตั้งแต่เดือนมกราโน่นนะ เขาก็เลย เป็นเร็ว ที่จริงมันมะเขือเทศลูกใหญ่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกใหญ่นี้จะใหญ่ขนาดไหนนี่ ไอ้พวกนี้ไม่จับนะเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ไม่จับ เดี๋ยวเราจะตัดออกอยู่เอาแค่ตรงที่เขาจับเนาะถ้าเขาไม่จับก็ตัดออกมันจะได้ไม่แย่งอาหาร อย่างนี้เลย นี่ก็จะได้ตัดใบเขาออกเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าใบเขาจะเยอะไง ขึ้นสูงเหมือนกันพวกนี้ขึ้นสูง ส่วนมากจะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยเพราะว่า มะเขือเทศลูกเล็กอ่ะ ปลูกแค่ไม่กี่ต้นเองปีนี้ ไว้ ใส่สลัดแต่ยังไม่ขึ้นยังไม่โตเลยยังไม่มีลูกเลย นี่ สวยเชียว เดี๋ยวพา แอบมาฝั่งนี้ ดูความสวยของเขา สูงแล้วดูดิ งามงาม ต้นเขาอะ ปลูกผักปีนี้สวยจริงๆ อย่างนี้เลย นู่นนะ ดูแตง แตงก็ขึ้นนู่นนะ เราถึงว่ามัน แต่ข้างล่างเราเก็บไปกินหมดแล้ว โล่งแล้วข้างล่างเห็นไหม โล่งแล้วเห็นมีแต่ ลำต้นเขาขึ้นไป เครือเขาขึ้นไป จะไปอยู่ข้างบนนู่นนะ ปลูกผักในกรีนเฮาส์น่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอากาศมันร้อนละมั้งมันถึงแบบขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ปลูกถั่วปลูกอะไรปลูกถั่วจนชนิดได้ใช้บันไดเก็บเอา ปลูกถั่วนะ นี่ก็จะเหมือนกันเลยเนี่ย ก็คงจะได้ใช้บันไดเหมือนกันต่อไปข้างหน้า เนี่ยเพราะว่ามันอยู่สูง สูงเลย ประมาณนี้เลย เรามาออกมาข้างนอกตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าเนาะออกมาปิด ประตูกรีนเฮาส์มันต้องเปิดไงตอนกลางวันอ่ะไม่เปิดไม่ได้มัน อากาศมันร้อนมากแล้วนี่ในนี้นี่เฉาหมดผัก ใบแมงลักต้นแมงลัก ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นโหระพา แมงลักแล้วก็หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็น กะเพรา อย่างนี้เลย ดู พวกไอ้ข้าวโพดนี่ใกล้แล้วมั้งใกล้แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งแกบอกว่าที่เขาเป็นหลายๆอันอย่างเงี้ย ให้เก็บออก เนี่ย ให้เก็บออกแกว่าให้มันเหลืออันเดียว ไม่รู้จะเก็บยังไงกลัวเขาหัก เพราะว่าต้นเขาเล็กมากเลย ต้นเขาเล็กมากเลยอย่างเงี้ยเนี่ย แกบอกว่าให้หักออกให้เหลืออันเดียวมันจะได้ไม่แย่งอาหารกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะแม่ทิพาเลาะสวนเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย